สามตัวกันน้องกลางกลางน้องสามตัว
Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. Yeah, I got
เอาแล้วตัวกิน
Friendlies victorious.
Nice.
Hostiles eliminated. Going to join this pod.
โซเฟียตายเด้อ
มาแล้วนะมาแล้วเบล
อืม กาบอลไปนนลาก่อนเจอกันไหม
I got you.
มาแล้ว
ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
เราเว้นแล้วแล้วเราเล็งยิงมันตายหมดเลย
โอ้
ตุ้ม
แม่
นี่นี่นี่ออกมาแล้วจิ๊ดด้วยอยู่ห้องนั้นไอ้อยู่ห้องนั้นแหละ สวยอยู่ในไซตัวหนึง
ตอนวิ่งมาวะ
ไอ้เหี้ยปรับเมาส์เพิ่มแค่สามไอ้เหี้ยความ
ไอ้
ต่าง
อยู่ตรงนี้เลย
เยอะเลย
ขวาช่องช่องขวานั่นแหละยิงทะลุไปได้นะตรงเนี้ย
ไอตัวสิ
ก็กดหายตัววิ่งเข้าในห้องเลยเข้าห้องไปเลย
อยู่นี่ตัว
ไอ้เข้าห้องไปอยู่นี่ตัวอยู่ที่กูตัวนึง
เลขหนึ่งตัวนึงขวา
One friendly.
หายตัวแล้วหนึ่ง
ผมไปดิ
ตุ๊ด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 นั่นนั่นนั่น
Op four last operator standing.
ได้เฉย
Op four
ไม่ยับเนียนนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยเลยมึงยิงกูเลือดกูเหี้ย
อยู่ในลิฟต์อยู่ในลิฟต์อยู่ในลิฟต์แม็ก
นนมันยิงเปิดเลยดิปะนะ
เอาไปเลยกูวัน
เอาเอา
โดนเลยนึก
อยู่ข้างบนหัวเลยจีเนอร์ลุกนุกนุก
มันเล็งไม่ได้ดิปะนะมันเล็งทุบไอ้กูว้าว
ด้วยดูกันดู
ตายตาย
ว้าวโอ้ my god
ไปเช็คฝั่งนี้หน่อย
ไอ้ที่กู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 ไอ้ที่กูที่กูเปิดปานมันปานมัน
Op four last stop standing.
เอาเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยลุกลุกลุก
โอ้โอ้ my god
Mission successful.
ดาวดาวดาว
ได้ได้ได้กว่าพี่
Down to one.
เดี๋ยว
เอ๊ะแต่ว่า
พิษขึ้นบนไปลงทางอื่นอันนี้มันมุม มาทางยาวไม่คุ้มไม่คุ้ม
ขึ้นจะตายดิเฮียเสียงที่ไหน
ไม่มันอยู่มันอยู่ล่างสองตัว
Fifteen seconds remaining.
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
Ten seconds left.
ว่าวิ่งยิงยิงว่าเลย ยิงเลยยิงเลย อะไรนะช่วย
ช่วย
โอ้พี่
บนหัวจีนนะ
เอาเลย
ช่วย
Op four located.
มวยเลย
ห้อง
หนี
เออข้างพี่นั่นแหละ ช่วย
สวย
ตัวล็อกตาตา
นอกข้างนอกข้างนอก ยิงต่อยิงต่อ อยู่ข้างหน้าเลยดิอยู่หน้าเลยพี่หน้าหน้าประตูหน้าประตู ด้วย
Op four last stop standing.
เราเพิ่งอัดมันนี่จ้ะ
Someone exposed you.
ที่เราโดนครับดิ
โอ้ย
พี่ว่าเอาข้าวข้างในไม่ใช่เอาข้างนอก
กูว่าเอาข้าวเดี๋ยวนะมึงใส่กู
เช็คทางนี้ไงอยู่
อือฮึ
เสียงดังมันได้ข้างหน้ามานะ
คือก็ทีเดียวถึงมันอัดได้เลยเลย
มันมันอัดในที่ไหนที่เดี๋ยวตั้งขาตั้งไว้
ซึ่งไอ้ด่านไหนเราไม่ยิงก็ไม่ต้องเอา
มันไม่ต้องเอา
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องอัดถังเปีย ต้องลงไปก่อนพี่
อยู่ในห้องนู้นจิน ด้วย
โอ้โหเมามีปัญหา
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกำลัง
ล้างมือ
ลังไหน
กำลัง
กว้ากว้ากว้าจริงกว้า ต่างยาวต่างยาว
ที่เราเป็น
เป็นได้เลย
เอาเป็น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 
ลองมาล่างนะ
ลองไปประตูล่างนู้นนะ
กินเลยไปกู
Diffuser is active. Protected at all costs.
บ๊อบ
ว้าว
Op four
<laughs>
Swapping mags.
Fifteen seconds left.
ไปนาทีวะ
Time expires in ten seconds.
ด้วยอู้
Op four, last stop standing. Five seconds to go.
Start loading.
พี่พี่ช่วยได้ไหมนี่หรอ
แกแหมจังว่านะ ด้วย
Four last operator standing.
ด้วย
The defuser is no longer in your possession.
I'll patch you up.
พี่เอาประมาณ
The defuser has been recovered.
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฝั่งโน้นยิน
พี่ก้าวมาเป็น
ด้วย
Op
ลงมาเลยจิ
ผมแพ้นะผมแพ้นะ
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
ฟิวฟิวดูทางดูทาง ฝั่งตรงข้ามจิน
ตรงข้ามนะ
หน้าต่างนี่มันชอบ โดดข้ามเอาไว้งานเละ
Op four neutralized. You located a bomb.
พี่กดเอ็กโคดิ
เอ้าจะแหมมืดเลยโอ้จิกเกอร์ในห้องยิง อยู่ตัวนั้นได้ใช่ไหม
Op four last stop standing.
ด้วย
อีกตัวอยู่นะ
อีกอีกอีกตัวยังไม่เห็นนะ ยิงกับเพื่อนอยู่ข้าง นอก
One friendly operator remaining.
It's in main maybe. Uh, last guy security, security. Go plant, go plant.
คว้ามา
Um, he's coming, he's coming.
มาแล้ว
You win this, you win this.
Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no.